พี่ตั้มดูสิตาแก่บ้าคนเมื่อวานอ่ะยิงมานอนหน้าบ้านเราอยู่เลยอ่ะ สกปรกมากอี จะมานอนขวางหน้าบ้านคนอื่นทำไมเนี่ยฮะ ไปเลยนะ มานอนหน้าบ้านเขาทำไมฮะเชื้อโรคมันเข้าบ้านเขาหมด จะไปไหนก็ไป ไปตายที่ไหนก็ไป ดูสภาพเขาสิ แต่งตัวอย่างกับขอทานสกปรกที่สุด
แต่ถ้าออกไปข้างนอกบ้านอ่ะอย่าไปบอกว่าผมเป็นลูกพ่อก็แล้วกัน ผมอายเขา นี่พ่อ จะแต่งตัวให้มันดูดีกว่านี้ไม่ได้หรือยังไง แต่งอย่างกับขอทานน่ะ
ก็พ่อแต่งตัวอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย
ตามใจ แต่ถ้าออกไปข้างนอกบ้านน่ะอย่าไปบอกว่าผมเป็นลูกพ่อก็แล้วกัน ผมอายเขา ผมไปทำงานล่ะ
กระเป๋าหน้าช็อป อันนี้ก็ดี โอ้ยอันนี้ก็อยากได้
เลท5 นาทีแล้ว อ้าวว่าไงจ๊ะสุดสวย รอพี่นานไหมจ๊ะ วันนี้นี่สวยนะ
นานเลยค่ะไม่นานเลยค่ะพี่ตั้มพ่อเทพบุตรของแป้ง ต่อจะให้รอนานแค่ไหนอ่ะแป้งก็รอได้ค่ะ
จริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พี่ตั้มจะพาไปทานข้าวที่บ้าน และมีของขวัญให้คนน่ารักของพี่
ได้ค่ะ อย่าบอกนะคะว่าพี่ตั้มอ่ะมีเซอร์ไพรส์แป้งอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
อุบอุบอุบ อุบไว้ก่อนสำหรับคนสวยคนน่ารักของพี่ ไป ได้เวลาละเดี๋ยวพี่พาไปทานข้าวเดี๋ยวเลท
ได้ค่ะ โอ้ยถึงบ้านละโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ขอโทษครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
โอ๊ย
เอามือออกไปเลยนะไอ้ตาแก่สกปรกโสโครกที่สุดอย่าเอามือเน่าๆของแกมาแตะตัวฉัน ตามหาดูสิสภาพแป้งเลอะหมดเลยอะค่ะ พี่ตั้มต้องซื้อชุดให้แป้งใหม่นะคะ
ได้จ้าเดี๋ยวพี่ซื้อชุดใหม่ๆให้นะ ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาสวยๆเลย
เลอะหมดเลยเนี่ย
อีตาลุง อย่ามายืนเกะกะหน้าบ้านผม จะไปไหนก็ไปนู่น
ตั้มทำไมพูดกับพ่อแบบนี้
อะไรกันคะพี่ตั้มนี่พ่อพี่ตั้มเหรอคะ แป้งงงไปหมดแล้วอะ
ไม่ใช่จ้าแป้งอีตาลุงคนเนี้ยเจอใครก็เรียกไปหมดว่าลูก
อ๋อ
ผมจะให้
นี่ลุงจะไปไหนก็ไปสกปรกจริงเลยไป
ไป แป้งเป็นไรไหม ไปเข้าบ้านกัน
สกปรก พี่ตั้มดูสิตะแก่บ้าคนเมื่อวานอ่ะยิ่งมานอนหน้าบ้านเราอยู่เลยอ่ะ สกปรกมาก จะมานอนขวางหน้าบ้านคนอื่นทำไมเนี่ยฮะ
ละเลย
ไปเลยนะ ตะแก่บ้า จะมานอนขวางหน้าบ้านคนอื่นเขาทำไมฮะเชื้อโรคมันเข้า
ไปเลยลูกแก
ยังอีก จะไปไหนก็ไป ไปตายที่ไหนก็ไป ดูสภาพเขาสิ แต่งตัวอย่างกับขอทานสกปรกที่สุด เชื้อโรคชัด
ไม่เป็นไรนะ
ๆไม่ค่ะ ไปเถอะพี่ตั้มรีบไปทำงานเถอะ เดี๋ยวทำงานสายนะเดี๋ยวอดโบนัสนะคะ
ผมบอกพ่อแล้วใช่ไหม ผมไม่อยากให้พ่อออกไปข้างนอก ผมอายเขา พ่ออย่าดื้อดิ
พ่อเบื่อ อยู่ในบ้านไม่มีอะไรทำ พ่อก็เลยออกไปข้างนอกเปิดหูเปิดตาก็เท่านั้นเอง
แล้วอีกอย่างนะพ่อ แป้งอ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่ผมรักมาก เดี๋ยวเขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วบ้านหลังเนี้ย ผมอยากให้พ่อไปอยู่ที่ไหนก็ไปก่อน ได้ไหม ไปสักพักก่อนพ่อทำเพื่อผมได้ไหมอะ ฮะผมขอละผมขอร้องละ
ตั้ม แล้วจะให้พ่อไปอยู่ไหน นี่มันบ้านของพ่อนะ ตั้มจะไล่พ่อจากบ้านใช่ไหม
ผมไม่ได้ไล่ แต่ผมขอให้พ่อไปอยู่ที่อื่นก่อนสักพัก เพราะแป้งอ่ะเขาจะย้ายมาแล้ว พ่อเข้าใจผมดิทำเพื่อผมหน่อยดิ ต่อไปนี้แป้งย้ายเข้าบ้านมาเป็นภรรยาพี่นะ ห้ามนอกใจไปคุยคนอื่นล่ะ
<laughs> จะนอกใจได้ไงล่ะคะ มีสามีหึงขนาดเนี้ย แป้งไม่คุยกับคนอื่นหรอกค่ะ
ให้มันจริงเหอะ
จริงสิคะ เนี่ยพี่ตั้มวันเนี้ยอย่าลืมพาแป้งไปช้อปปิ้งนะคะ แป้งอยากได้รองเท้าใหม่อ่ะ
ได้
น่ารักที่สุด
อ้าวลุงมาทำไมเนี่ย
ลุงว่าจะขอ มาอาศัยอยู่สักเดือนสองเดือน ไอ้ตั้มมันพาเมียมันมาอยู่
โอ้คงไม่ได้หรอกลุง เนี่ยเมียผมก็ย้ายเข้ามาอยู่เหมือนกัน ห้องเล็กนิดเดียวอยู่ได้แค่สองคนเท่านั้นแหละ ยังไงก็ไปถามพี่ส้มดูแล้วกันเผื่อเขามีห้องว่างสักห้อง งั้นผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปดูงานข้างนอก โชคดีนะลุงผมไปละ
พี่ตั้มคะ แป้งว่าจะขายคอนโด ขายเพชร ขายทองของแป้งทั้งหมดเลย จะเอาไปลงทุนกับเพื่อน ตั้มว่าไงคะ
พี่ว่าก็ดีนะบ้านเราอ่ะหลังละหลายล้าน คอนโดเราก็ไม่มีใครเช่าก็ขายไปเถอะแป้งพี่ว่านะ
อืม เงินพี่ตั้มและเงินแป้งรวมกัน ก็คงได้หลายล้านอยู่ค่ะ เห็นเพื่อนบอกกำไรดีเลยค่ะ
งั้นก็ทุ่มสุดตัวไปเลยแป้งทองพี่ก็พอมีพี่จะเอาไปขาย ในเงินออมพี่ก็จะถอนมาเดี๋ยวเอาไปลงทุนกับเพื่อนแป้ง พอมีกำไรเราก็จะได้สบายไงแป้ง
นี่งั้นก็ตามนั้นเลยนะคะ
อืม
เราจะรวยกันแล้วใช่ไหม
ใช่
แป้งฝันอยากจะไปยุโรปสักครั้งอะ พอจบงานเนี้ย เราก็ไปได้ตามใจชอบเลยนะคะ พี่ตั้มไปกับแป้งนะคะ
มันแน่อยู่แล้วพี่ไม่ปล่อยให้แฟนพี่สุดสวยไปคนเดียวหรอก
อืมค่ะ อีพลอยมันหลอกเงินพวกเราไปหมดทุกบาททุกสตางค์เลยอะ แล้วมันก็หนีไปต่างประเทศกับผัวฝรั่งของมันด้วย ทุนหายกำไรหดหมดเลยงานเนี้ย
กูไม่น่าเชื่อเพื่อนมึงเลย ทองกูเงินกูหายหมดไม่เหลืออะไรแล้ว
อ้าวไอ้ตั้มมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ มึงคิดว่ามึงหมดคนเดียวเหรอกูก็หมดเงินกูรถกูคอนโดกูทองเพชรกูก็ไม่เหลืออะไรแล้วแถมกูยังยืมเงินเพื่อนอีกทั้ง2 ล้าน
ฮะ มึงไปยืมเงินใครมาเยอะขนาดนั้น
ก็เออดิก็กูคิดว่างานเนี้ยกูจะได้กำไรเยอะแยะไงล่ะ คราวเนี้ยจะไปหาเงินที่ไหนแม่งไปคืนมันวะ มันเป็นลูกมาเฟียด้วย ตายแน่กู
เออมันมีวิธีหนึ่งนะ เราต้องขายบ้านหลังเนี้ยแล้วไปซื้อบ้านหลังใหม่ให้เล็กลง แล้วพอมีเงินเยอะขึ้น แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นชื่อของพ่อต้องให้พ่อมาเซ็น
งั้นก็ดีสิ มึงก็ไปโทรหาพ่อมึงเลยสิ เราคงได้เงินแม่งเป็นล้านอยู่นะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรหาพ่อเอง
ดี จะได้มีเงินใช้หนี้
สวัสดีครับ ใช่คุณไพฑูรย์ลูกชายคุณยุทธนาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่ออานนท์ เป็นทนายของคุณยุทธนา ตอนนี้คุณยุทธนาได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ ก่อนท่านเสียชีวิตท่านได้ทำพินัยกรรมไว้หนึ่งฉบับ วันนี้ผมได้นำมาให้พวกคุณนะครับ
พ่อคุณต้องยกสมบัติให้คุณแน่ๆเลยอะ
เราจะรวยแล้ว
ทรัพย์สินของคุณยุทธนา มีดังนี้นะครับ บ้านหนึ่งหลัง มูลค่า15ล้านบาท
โอ้15 ล้าน
เงินสดในธนาคาร20ล้านบาท ที่ดินที่สุขุมวิทจำนวน50ไร่ ประเมินราคาไม่ได้ และยังมีทรัพย์สินที่เป็นอาคาร ทั้งหมดนี้ ขอยกให้กับ ข้าพเจ้าจะยกทรัพย์สินทั้งหมดนี้ให้กับ มูลนิธิวรรณธรรม ลงชื่อ นายยุทธนาเหมือนวาจา และอีกอย่างนะครับ พวกคุณจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ภายในวันนี้นะครับ เพราะพรุ่งนี้ ทางธนาคารจะเข้ามาประเมินราคาเพื่อขายทอดตลาด
มันไม่จริงใช่ไหมพี่ตั้ม
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับ
ไอ้ทนายปลอมมันหลอกลวงเอกสารปลอม
มันคือเอกสารปลอมใช่ไหม
มึง ก็เป็นเพราะมึงเลยเต้
เฮ้ยไอ้ตั้มมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
มึงเข้ามาในชีวิตกูไม่กูไม่เหลืออะไรแล้ว
มึงอย่ามาพูดอย่างนี้นะมึงใส่ร้ายกูได้ไงทุกอย่างมันก็เพราะมึงกันแหละก็มึงบอกว่าพ่อมึงรวยพ่อมึงอ่ะมีเงินมีสมบัติให้มึงทุกอย่าง
มึงอะไรให้เพื่อนมาหลอกกูอีกอีบ้า
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าเพื่อนอ่ะจะมาหลอกกู
แม่งอะไรอ่ะ กูไม่เหลืออะไรสักอย่าง
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ มึงคิดว่ามึงหมดตัวคนเดียวหรือยังไงกูก็หมดเหมือนกันนะเว้ยถ้ากูไม่คบกับมึงอ่ะก็ไม่เจอเรื่องแบบนี้หรอก
เงินกูทองกู เพื่อนมึงก็หลอกกูมึง
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าแม่เพื่อนตลก